นะครับเราจะพาพี่น้องนะครับมาดูตัวอย่าง ควายแม่พันธุ์ของพี่อาร์มนะครับ ตัวนี้อยากให้เห็นอีกแล้วนะ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ มาดู ต้นสายมาดูเหล่าของเขานะครับว่า เขาเป็นลูกของควายตัวไหนนะครับ สูงใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่อาร์มเล่าให้ฟังนะครับ ความสูงดูพี่อาร์มพี่อาร์มไม่ใช่คนเตี้ยนะ <laughs> ดูแล้วมันจะ สูงพอๆกันกับเจ้าของแล้วนะฮะ
ครับ
ครับเราจะพาพี่น้องนะครับมาดูตัวอย่าง ควายแม่พันธุ์ของพี่อาร์มนะครับ ตัวนี้อยากให้เห็นอีกแล้วนะ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ มาดู ต้นสายมาดูเหล่าของเขานะครับว่า เขาเป็นลูกของควายตัวไหนนะครับ สูงใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่อาร์มเล่าให้ฟังนะครับ ความสูงดูพี่อาร์มพี่อาร์มไม่ใช่คนเตี้ยนะ <laughs> ดูแล้วมันจะ สูงพอๆกันกับเจ้าของแล้วนะฮะ ที่อยู่ตรงหน้าเรา มีชื่อว่าอะไรพี่
ธิดาเทพครับ
ธิดาเทพเนาะโอ้โหสูงใหญ่มากเลย
ครับ
ยักษ์นะครับ ตัวนี้เป็นสายไหนพี่
เป็นลูกเทพมงคล
เทพมงคล
ของบินบรบือกับแม่แรม
โอ
แม่แรม้เนี่ยพี่ก็ได้เป็นจากบินบรบือเหมือนกันได้มาตั้งแต่ปี หกศูนย์
ครับ
ครับ
ตัวใหญ่ที่สุด
ครับ
ในฟาร์ม ตอนนี้ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
อ่า ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบแล้ว อายุนะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่
ใกล้เคียงอายุสามอ่าสี่ปี
สี่ปี
สี่ปี กับอ่าประมาณสี่เดือน
ครับ ที่เห็นอยู่ตัวเล็กๆนี่คือลูกเขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับลูกเขาลูกตัวผู้ครับเป็นลูกกับนครหลวง
นี่ โอ้เป็นลูกของนครหลวง
ของเฮียเลิศนะครับ
ครับ แม่พันธุ์ตัวนี้ก็คือเป็นควายที่ พี่อาร์มบีทขึ้นมาเองเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้ครับ
เป็นลูกของแม่แรม ที่ได้มาจากบินแล้วก็เป็นลูกของเทพมงคล
อืมครับ
ครับ
ตัวนี้ ใหญ่นะครับใหญ่ต้องบอกว่าใหญ่นะครับ ให้ไปดูใกล้ๆนะครับโอ้โหนะ ตัวนี้มีคนแอบชอบด้วยไหมครับตัวนี้
ก็ แอบชอบตั้งแต่เล็กเลยเนาะแต่เราควายแบบนี้เรา เรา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 อยากให้เก็บไว้ที่คอกอะครับ เราอยู่ไกลเนาะอยู่ภาคกลางเนี่ยไม่ค่อยมีควายแบบนี้ไซส์นี้ให้คนดู
ครับ
ก็ตั้งใจจะเก็บไว้ว่าว่าให้ดูว่าเดี๋ยวนี้การพัฒนาควายเนี่ยเขาบีดได้ขนาดนี้ ควายแบบนี้ ถ้าบีดได้แบบนี้ไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่มีใครชอบไม่มีใครอยากได้ของคุณ
ครับ
นะครับ
แต่ตัวนี้คือจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์ครับเพราะว่าเราเรายิ่งเรา
ครับ
ลูกเขาออกมาเนี่ยลูกเขาดีแล้วด้วย
ครับ
เป็นแม่ที่ใหญ่แล้วจ่ายลูกดีลูกมีคนชอบนะลูกตัวแรกก็มีแล้วว่าควายตัวนี้ก็ท้องไว เขาท้องไวตั้งแต่ประมาณสองปี
อืม ครับ
ครับมีลูกตัวนี้ตัวที่สองแล้ว นะครับลูกตัวแรกก็มีคนชอบ
ลูกตัวที่สองนี่ มีเจ้าของกันยังครับตัวที่สอง
ตัวไม่ไม่ได้ขายครับ ไม่ได้ขายเพราะเราผมอย่างที่ผมเกริ่นไปในคลิปนะครับว่า เราอยากได้พันธุกรรมของนครหลวงจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ แม่ควายในคอกเนี่ยมีตัวผู้ที่เป็นลูกนครหลวงถึงสองตัว และเป็นที่น่าพอใจมากๆสำหรับเรานะ เราก็จะเก็บไปทำสายควายต่อไป
ครับ
นะครับอนาคต
อืมครับ ตัวนี้ก็เป็น ความภาคภูมิใจของพี่อาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือใหญ่นะใหญ่จริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ไปดูที่อื่นมาก็ว่าใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น รูปแบบการพัฒนาที่มี เป้าหมายที่ชัดเจนก็คือต้องการทำควายใหญ่นะครับบนพันธุกรรมที่ มีผลงานนะครับ จากสนามประกวดนะครับแล้วก็จากการส่งลูกนะครับเดี๋ยวพี่อาร์ม เดินจูงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูช่วงท้ายนะครับผม ปั่นท้ายเข้ามาหาผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ ก็ จะยุบยุบหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีลูกนะฮะดูครับดูท้ายนะครับ
ยุบครับ
เป็นควายที่โครงสร้าง ใหญ่มากนะฮะ อย่างเช่นที่พี่อาร์มเคยบอกนะก็คือนี่แหละฮะ ควายที่เป็นตัวชูโรงนะครับของฟาร์มนะครับ พัฒนาได้ตามใจที่คาดหวังไว้นะครับพี่อาร์มเนาะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวนี้มันพอเราพัฒนามาแล้วเนี่ยมันได้เรื่องของความใหญ่
ครับ
ความใหญ่ก็โครงสร้างอาจจะเป็นในแนวทางของเหมือนลักษณะเหมือนควายอุทัย
ครับ
นะครับจะมีโครงมีอะไรอย่างนี้เราก็ถึงได้เติมเต็มอย่างที่ผมบอกเติม ต้องการอะไรจาก เราก็เติมลงไปแล้วเราเห็นว่านครหลวงเนี่ยเขาเป็นควายที่ให้ลูกเก็บกระดูก
ครับ
รายละเอียดกระดูกดีแล้วก็มาเติมมาใส่เอา
อืม
ครับก็จะรอดูผลลูกออกมาตัวเนี้ยเพราะควายเนี่ยน้องพูนตรงว่า ตอนเล็กเนี่ยเราพิสูจน์อะไรไม่ได้ครับเรายังพิสูจน์อะไรไม่ได้นอกจากโอเคออกมา มีความใหญ่อ่ามีความสูงนะครับแต่เรื่องลักษณะตัวเขาในอนาคตจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ จะดูได้ก็ตั้งแต่พันธุกรรมยายเขาแม่เขา อ่าที่ที่ส่งออกมาว่าไอ้ควายตัวนี้อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้โตมาเป็นอย่างนี้ประมาณนั้น
ครับ ครับผม
นะครับเราก็ต้องไปรอลุ้นตอนโตอีกทีหนึ่ง
ครับ
นี่คือลักษณะควายที่ทำออกมาแล้วใหญ่นะครับทำออกมาแล้วใหญ่
ครับ
อย่างที่บอกไม่ต้องกลัวนะครับถ้าทำควายอย่างนี้ตัวใหญ่อย่างนี้ได้ก็ ไม่มีใครชอบไม่โทรมาหาผมนะไซส์เนี้ย
<laughs> อ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์
ครับ
ไซส์ยักษ์นะครับตัวนี้ไซส์ยักษ์จริงๆนะครับอยากให้พี่น้อง
เดี๋ยวจะพาไปดูแม่พันธุ์ที่ทำประกวดได้สักตัวหนึ่ง
ครับ
ไป
อันนี้คือผลงานของเขานะครับโอ้โห ลูกของนครหลวงเนี่ยหลายๆตัวที่พี่น้องได้เคยเห็นก็จ่ายลูกไม่ค่อยจะผิดหวังเท่าไหร่นะครับกล้ามเนื้อดี นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวไฮไลท์ของฟาร์มนะครับที่อยากให้พี่น้องได้เห็นรูปแบบการพัฒนาของ
ไปก็ได้
พี่อาร์มครับ ตัวที่อยู่ต่อหน้าเรามีชื่อว่าอะไรครับพี่
อันนี้เป็นแม่ศรีอุทัย
ศรีอุทัยเนาะเป็นสายไหนครับพี่
นะครับ ศรีอุทัยเนี่ยแม่เป็น จ่ายลูกประกวด ได้ในตั้งแต่ปี ก่อนพี่จะเลี้ยงควายนะ
ครับ
แม่เขาจ่ายลูกได้ดีได้ประกวด บินก็ไปซื้อแม่เขามา แล้วก็พี่เนี่ยได้ควายตัวนี้เป็นตัวแรกในชีวิต
ครับอืม
ตั้งแต่ตอนแปดเดือนตั้งแต่คอกบินนะครับได้มาจากคอกบิน
ครับ
แล้วก็พอโตมากับเราเนี่ย เราก็ไปประกวด ในปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่งนี้ได้ที่สามที่โคราชแล้วก็ได้ที่สามที่อุทัย
ครับ
ประกวดในรุ่นฟันน้ำนมนะครับ ย้อนไปก็คือประกวดในรุ่นเดียวกับนางพญาของบินที่อยู่บินตอนนี้แล้วก็เพชรเหมือนฝัน
อืม
ซึ่งทั้งสองตัวนั้นพี่อย่างที่พี่บอกแล้วพี่อยากได้พันธุกรรมจาก ควายทั้งสองตัวเนี้ย แล้วเราก็ได้มาแล้วก็คือตัวหนึ่งก็คือในรุ่นลูกเขา นะครับ ลูกเขาก็ยังเป็นลูกนครหลวงนะครับลูกตัวผู้ นะครับตัวข้างหลัง
ลูกควายในคอกในส่วนใหญ่ก็จะใส่นครหลวงไว้ใช่ไหมพี่
ตอนนี้ใช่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  เราอยากได้พันธุกรรมจาก แม่พันธุ์ตัวไหน เราก็จะไปตามหามาครับมาใส่
ครับ
เราจะไม่ได้ผสมควายดังควายใหญ่ควายยักษ์อะไรเงี้ยเราเราเราผสมได้ด้วยต้นทุนเราจำกัด
อืม
เราต้องผสมในส่วนที่ว่าเราผสมแล้วมันชี้ชัดในจุดที่เรายังบกพร่องอยู่
ครับ
เติมเต็มในจุดที่เรายังบกพร่องอยู่
ครับ
อย่างแม่ตัวนี้ก็สูงร้อยหกสิบ นะครับแม่ตัวนี้สูงร้อยหกสิบ แม่เขาเนี่ยก็คือประกวดเป็นควายประกวดตัวเขาก็เป็นควายประกวด
ครับ
ลูกเขาก็เป็นควายประกวดติดหนึ่งในห้าทุกสนาม
อ๋อนี่ก็มีลูกเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่คือลูกลูกตัวที่อ่าตัวที่สอง
อืม ครับ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยว เราเดินดู เรา ให้พี่อาร์มจูงให้ดูหน่อยนะครับให้หันมาดูช่วงท้ายนะครับโอ้โหนะ
เนี่ยสังเกตครับควายควายควายที่ประกวดได้เนี่ยครับมีลูกแล้วอะไรแล้วก็ยังจะไม่ทิ้ง ไม่ไม่ไม่ทิ้งนะครับ ไม่ยุบ
ครับ
แล้วเราเน้นไม่เน้นอาหารนะครับคอกเราเน้นหญ้า หญ้าฟางเป็นหลัก เลี้ยงหลักธรรมชาติ ลูกเขาตอนนี้ห้าเดือนนะครับ สูงกับร้อยสามสิบนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของนครหลวงนะพี่เนาะ
ใช่ครับนี่เป็นตัวนี้เป็น ถ้าซูมได้เห็นจะชัดเนี่ยจะเห็นทั้งกระดูก ความยาวตัว หน้าเขาค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะครบเครื่องตัวหนึ่ง
ตัวนี้คอนี่ชัดตั้งแต่เล็กกันเนาะพี่เนาะคอเป็นวงเป็นวงเนาะ
ครับ
อืม
เหมือนเหมือนตัวพี่สาวเขาตัวนู้นนะครับ
ครับ
ก็คือ มีเนื้อมีหนังมีดูดีมาตั้งแต่แต่ออกเลย
อืมครับ
ผมได้ ประกวดเนี่ยก็คือหนึ่งในห้าตลอด
ครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งในแม่พันธุ์ที่ถือว่า จ่ายลูกมีผลงานนะครับแล้วก็เรื่องของการผ่านสนามประกวดมานะครับ
ครับ
อยากให้พี่น้องได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าควายที่เขาเลี้ยงกัน แล้วก็จำหน่ายได้ หลักแสนหลักล้านเนี่ยมัน ลักษณะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
เราจะได้ไม่หลงทางอย่างที่พี่อาร์มได้บอกไว้ว่า ควายที่มีเหล่าแล้วก็ควายที่สามารถเข้าในสนามประกวดเนี่ยเป็นยังไงนะครับจะได้ดูเป็นตัวอย่างจะได้ไม่หลงทางครับ
ครับ ดูในคอกมันไม่เท่าไหร่พี่ไม่เคยจับนะเดี๋ยวจับยากนิดนึงแป๊บนึง
ครับ ตัวนี้เห็นเด่นๆอยู่ในคอกนะครับอยากให้ พี่น้องได้ดูกันนะครับเห็นแข้งขาใหญ่นะครับทางเขา
ไปทางนู้นก็ได้
กระบาลนะครับ เหมือนควาย สมัยใหม่นะฮะ ก็อยากให้ได้เห็นกันนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะพี่เนาะ
เป็นตัวผู้ครับ
อ่ะตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
เป็นลูกเป็นชื่อ อ่านครครับ
นคร
ครับ
ครับ
อ่า
ตัวนี้พ่อเป็นสายไหนครับผม
ฟ้าประธาน
อ๋อฟ้าประทาน
<laughs> ดูขากันแล้วรู้ <laughs> แล้วแม่ก็คือ อ่าแม่ธิดาเทพ ตัวที่สูงเกือบร้อยเจ็ดสิบเมื่อกี้นี้
โอ้ครับ
นะครับ ดูในข้อก็จะไม่เท่าไหร่ แต่ควายแม่อ่าตัวนี้จะเป็นควายคล้ายๆทรงควายอุทัย
ครับ
นะครับ ยังไม่เต็มเนื้อหนังจะหย่อนหย่อนหลวมๆควายไม่เคยจับเลยครับ
คือกระดูกโครงสร้างเข้ามาเข้ามาก่อนนะพี่เนาะ
ครับเนี่ยครับตามที่ที่ให้อยากให้ทุกคนได้ได้ดู
นะครับ อันนี้ดูเป็นช่วง แข้งขานะครับโอ้ตัวนี้ ฟ้าประธานเนี่ยมันก็เป็นควายยักษ์ที่ลักษณะดีอยู่แล้วนะครับมาเจอกับแม่ธิดาเทพเนี่ยโอ้โหนะ
ครับ
ไม่อยากจะนึกภาพนะครับตัวนี้
คือฟ้าประธานเนี่ยเขา เขาก็เพิ่งเขาก็ไม่ได้ใหญ่แบบพรวดพราดตั้งแต่เล็กกันนะครับ
ครับ
เขาก็จะค่อยๆมา
ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพรวมให้ดูนะครับ ลักษณะเขาเป็นยังไงนะฮะตัวนี้ ตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วพี่
สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนเนาะ ตัวนี้ลูกเกิดลูกเกิดที่นี่เลย
ควาย ในคอกเนี่ยเป็นลูกเกิดหมดไม่มีลูกซื้อ
อืม ครับ
คือนั่นคือ จุดตั้งต้นของผมเนี่ยผมเลี้ยงควายมาตอนแรกมีควายอยู่สามตัว
ครับ
แล้วผมอยากจะมีควายสักสิบยี่สิบตัวโดยที่เป็นลูกเกิดในคอกของตัวเอง
อืม
และควายที่ใช้ใช้ประกวดเนี่ยต้องเป็นควายที่ เราบีดขึ้นมาเอง
อืมครับ
ซึ่งเราก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ หนึ่งหนึ่งสองสามตัวสามตัว สามตัวนี้คือ ที่บีดแล้วได้รางวัล ลงสนามประกวดแล้วได้รางวัลด้วยนะครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็น ตัวอย่าง ผลงานการพัฒนานะครับตัวนี้อนาคตยักษ์แน่นอนนะครับ <laughs> เพราะว่า น้อยนักน้อยหนานะครับที่พ่อแม่ใหญ่ลูกจะออกมาไม่ใหญ่เนี่ยก็คือน้อยมากนะครับตัวนี้ ฝากติดตามนะครับที่คอกของพี่อาร์มนะครับหรือสจอาร์มนะครับที่ท่าเรืออยุธยานะครับตัวนี้ รับรองนะครับสูงใหญ่แน่นอนนะฮะ นี่ไปดู ใกล้ๆกันก่อนนะครับทางเขา พิมพ์นิยมนะฮะอย่างนี้นะฮะคนส่วนใหญ่ชื่นชอบนะครับ อัตลักษณ์แข้งขาชัดเจนนะครับ
เหมือนพ่อเขาแหละครับ
ครับ
พ่อเขาตอนเล็กๆเราก็จะดูอีกทีว่าไปได้แค่ไหน
ตัวนี้ตามความรู้สึกของตัวเองแล้ว มีโอกาสที่จะ สูงใหญ่ไหมฮะ
มี คือผมเอาไป อันนี้อันนี้อันเราเนี่ยอ่านควายแบบนี้ไม่เป็นเลย
ครับ
เราจะชินกับควายที่เป็นมนุษย์พันธุกรรมอีสาน
ครับ
ก็คือสวยตั้งแต่เกิดเลยตัวเต็มตัวอะไร
อืม
แต่ควายแบบเนี้ยมีพวกที่อุทัยมาดูเขาว่า โตแต่ต้องรอระยะสามปี
อืมอืมครับ
ประมาณนั้น
เพราะว่าไปดูของ อบตฤทธิ์ก็ประมาณนี้แกบอกมันอ่าใช่เพราะว่าแกว่าไอ้พวกใหญ่ๆเนี่ยตอนเล็กๆก็อย่างนี้แหละพุงป่องๆอะไรประมาณเนี้ยดูไม่เท่าไหร่นะครับ
เหรอ ใช่ ใช่
แต่พอสองปีสามปีเข้ามาเนี่ยโอ้โห ดูไม่ได้ ครับอันนี้ก็เป็น ผลงานการพัฒนาของพี่อาร์มนะ อยากให้พี่น้องได้เข้ามาดูกันนะครับ ควาย
ไป
ที่ ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างดีนะครับใช้เวลาในการศึกษาและก็พัฒนามายาวนานพอสมควรนะครับไม่ใช่ใช้เวลาแค่ ปีสองปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ผลงาน ของ ควายแม่พันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มที่เข้าสนามประกวดนะพี่อาร์มเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูตัวหนึ่ง นะครับมันเราควายเนี่ยมันมันใช่แบบไปเลี้ยงอาหารอย่างเดียว
ครับ
ไม่แนะนำนะครับ ควายบางตัวอายุมากๆแล้วเนี่ยอายุ ควรมีลูกได้ หลายๆตัวแล้วเงี้ย เป็นซีดมีปัญหาก็นั่นแหละครับ ถ้าเรารักจะเลี้ยงในระยะยาวๆ เราต้องเลี้ยงอิงธรรมชาติให้มากที่สุด เน้นหญ้าฟางนะครับ อาหารเสริมได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
อ่ะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเกิดที่ฟาร์มเนาะพี่เนาะ
ลูกเกิดที่ ที่ลงสนาม
ครับ
แล้วก็ได้ หนึ่งในห้าตลอด
อืมนะครับ
เป็นลูกของแม่ศรีอุทัยเมื่อกี้เนี่ยครับ
ครับ พ่อเขาเป็นสายไหนพี่
ก้าวเจริญครับ
โอ้ก้าวเจริญ
ใช่
เออตัวนี้ทางเขาไปไปฝั่งแม่เนาะ
ครับไปฝั่งแม่
แม่
ยังเป็นควายทางเขาที่ อ่าโบราณอยู่
ครับ
แต่นี่ให้ดูเรื่องเนื้อตัว นะครับให้ดูเรื่องเนื้อตัวนี่คือควายกินหญ้าฟางนะครับ
ครับ
ไม่มีอาหารเลย
อันนี้คือสมบูรณ์ ตามพันธุกรรมเนาะพี่เนาะ
ตามพันธุกรรมครับ สังเกตอาการเก็บกระดูกรายละเอียดช่วงท้ายอะไรจะดี
ครับ
ลำตัวจะดี
ตัวนี้ไปสนามไหนบ้างครับเนี่ยตัวนี้
ไปอยุธยา นครนายก
ครับ
แล้วสนามไหนจำไม่เดี๋ยวก่อนนะไปอยุธยาไปนครนายก แล้วก็ไปอุดร ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย
ทุกสนามก็หนึ่งในห้าตลอด
ครับไปอุดรเนี่ยได้เข้าสิบสี่ตัวสุดท้ายแต่ควายวันนั้นเป็นเราเป็นตัวที่เล็กที่สุดอายุน้อยที่สุด
ครับตัวนี้ก็เป็น ผลงานการพัฒนาของ พี่อาร์มนะครับ
ใช่
อยากให้พี่น้องได้เห็น ควายที่ถูกพัฒนาแล้วนะครับเข้าสนามประกวด นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับเราจะได้มีรูปแบบในการพัฒนานะครับ ที่มีตัวอย่าง ที่ดีนะครับเราจะไม่ได้หลงทางนะครับ จะไม่ได้ไป ตามคนนู้นคนนี้นะครับด้วยรูปแบบที่ยังไม่ถูกต้องนะฮะโอเคครับ โอเคครับพี่อาร์มครับ
ครับ ไป